หลวงปู่สวงหายปริศนาจากวัดในร้อยเอ็ด คาดสาเหตุใบ้หวยถูกหลายงวด โดนนักเสี่ยงโชคและเจ้ามือ ส่งคนมาเก็บหาย ชาวบ้านสุดช้ำกลั้นน้ำตาไม่อยู่ พระดังร้อยเอ็ดหายปริศนา เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวบ้านหมู่เก้า ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด แตกตื่นออกไปที่วัดพลับพลาชราราม ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน หลังจากทราบข่าวว่า รูปหล่อหลวงปู่สวง อดีตเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมรณภาพไปนานแล้ว โดยภาพหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์ขนาดเท่าตัวจริง ในท่านั่งประดิษฐานไว้ในวัด ได้หายไปเมื่อคืนที่ผ่านมา พระสมุหประยง ปัญญาโท เจ้าอาวาสวัดพลับพลาชราราม เปิดเผยว่า รูปหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์เท่าตัวจริง ของหลวงปู่สวงองค์นี้ มีนายทหารยศนายพล นำมาถวายให้กับวัด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นก็ได้ตั้งประดิษฐานเอาไว้ ภายในวัดทางด้านทางทิศเหนือ โดยทำพิธีอัญเชิญมาด้วยช้างสามเชือก และน้ำผึ้งเดือนห้า จากนั้นชาวบ้านก็ได้มาสักการะ ขอพรไม่ได้ขาด เพราะมักจะได้โชคลาภ และความร่มเย็นเป็นสุข ดังที่ขอพรเอาไว้ นายหัดสุขสบาย ผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่า ชาวบ้านเลื่อมใสมานาน มาขอเลขก็ถูก หรืออาจจะมีคนงมงาย เมื่อคืนมีชายมาถามหาหลวงพ่อ จากนั้นรูปหล่อหลวงพ่อก็หายไป คาดว่าน่าจะเป็นชายคนดังกล่าว ชาวบ้านก็ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหน นางกระหม่อมเซสรัต ชาวบ้านดังกล่าว กล่าวทั้งน้ำตาว่า หลายวันก่อนไม่มีเงินที่จะใช้จ่าย หรือซื้อของกินของใช้ภายในครอบครัว จึงมาจุดธูปขอพรจากรูปหล่อหลวงปู่ ขอให้ตนถูกหวย พอตกเย็นมา ก็ฝันได้เลข เจ็ดสามสามเจ็ด จึงไปซื้อหวยงวดที่ผ่านมา และก็ถูกจริง และเมื่อวันก่อนจึงได้ซื้อไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มาติดตั้งบริเวณศาลแห่งนี้ เพื่อให้แสงสว่างเพิ่มขึ้น และขอให้ได้หลวงปู่กลับมาไวๆ สำหรับรูปหล่อหลวงปู่สวงองค์นี้ มีชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอันมาก ทั้งมาขอพรกราบไหว้และบูชาอย่างต่อเนื่อง และมีชาวบ้านถูกหวยหลายครั้ง จากการมาจุดธูปขอพร ซึ่งชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่า อาจจะมีมือดีที่ทราบข่าวว่าชาวบ้านถูกหวย จึงได้แอบขโมยไปเก็บไว้ส่วนตัว หรือไม่ก็อาจจะเป็นใบสั่งจากเจ้ามือหวย ให้มือดีมาขโมยออกไปนอกพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ชาวบ้านก็กำลังกระจายกันออกตามหาอยู่ ตำนานเรื่องเล่าประวัติหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ของชาววัดบ้านขยุง วัดบ้านขยูงได้ตั้งขึ้นมาพร้อมกับหมู่บ้านขยูง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หมู่บ้านขยูง ในขณะนั้น ขึ้นอยู่กับหมู่ที่แปดตำบลโสนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ และได้แยกการปกครองออกมาขึ้นกับหมู่ที่หก ตำบลละลม ต่อมาได้แยกขึ้นกับหมู่บ้านทำนบหมู่ที่สอง ตำบลห้วยตามอน จนกระทั่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้แยกการปกครองเป็นของตนเอง และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านขยุง หมู่ที่สิบ ตำบลห้วยตามอนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เหตุผลของการตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านขยุง เพราะบ้านขยุง เป็นพื้นที่ที่มีต้นพยุงอยู่จำนวนมาก ในสมัยก่อน การเรียกชื่อหมู่บ้านพยุง จึงเพี้ยนมาเป็นหมู่บ้านขยุง อีกทั้งผลหนึ่งคือ ชาวบ้านนิยมนำต้นไม้มาเผาถ่าน คำว่าถ่าน ภาษาเขมรเรียกว่า ขชุง หรือกระยุงนั่นเอง ผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านขยุง ชื่อว่านายคูณแก้วชัย และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ผู้ได้รับเลือก คือนายบรรจงจันทสุข ได้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่สวง เป็นพระสงฆ์ผู้มีเชื้อชาติกัมพูชา เมื่อหลวงปู่สวงเดินทางมาอยู่ในประเทศไทย พุทธศาสนิกชนในประเทศไทย ก็ต่างก็มีความเคารพ และศรัทธาต่อหลวงปู่สวง และมีการแพร่ขยายศรัทธาต่อหลวงปู่กว้างขยายขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน เพราะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีวิถีชีวิตอยู่อย่างสมถะสันโดษ เรียบง่าย ชอบอยู่กับธรรมชาติ พักอาศัยในกระท่อมเถียงนา ที่ชาวบ้านสร้างไว้เฝ้านา และถวายให้ท่านจำวัดเป็นหลังเล็กๆมีไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่น ประวัติหลวงปู่สวง จากเรื่องเล่าความจำของสานุศิษย์ทั้งหลาย มีอยู่หลายประเด็นที่น่าสนใจ เช่น เกี่ยวกับชื่อหลวงปู่สวง นามว่าหลวงปู่สวงเป็นนามที่รู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งสมัยหนึ่งก่อนที่คนไทยจะขนานนามท่านว่าหลวงปู่สวงนั้น ชาวบ้านในแถบสุรินทร์ศรีสะเกษ ได้มีการเรียกขานนามท่านว่า ลูกเอาเบาะ หรือลูกตาเบาะ นอกจากนั้น ในตอนที่นายดาเดินเที่ยวไปตามป่าเขาลำเนาไพร กับหลวงปู่สวง ในฝั่งเขมรบางพื้นที่ ได้สังเกตว่า ชาวเขมรรู้จักหลวงปู่สวงในนามของลูกตาเหมือน หลวงปู่ไก่ เพราะไปที่ไหน มักจะเห็นหลวงปู่อุ้มไก่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องเล่าของนายเลียด ว่าในคราวที่หลวงปู่สวงได้ปรากฏตัวในครั้งแรก ในหมู่บ้านหลุมพุก อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ในบุคลิกการนุ่งห่มแต่งกายด้วยผ้าขาว พร้อมกับอุ้มไก่เดินผ่านหมู่บ้าน แต่ในคราวนั้น หลวงปู่สวงได้บอกชื่อของตนเองแก่นายเลียดเสาศิลา ฝั่งด้วยว่า ตัวท่านเองชื่อว่าสวง แนวทางการสอนของหลวงปู่สวง เช่น หลวงปู่สวงเอามือคนในบาตรเปล่า สอนเป็นปริศนาธรรม หน้าศาลาไม้วัดบ้านขยูง แก่หลวงปู่ทองพูน อาริโย เจ้าอาวาสวัดป่าโคกชาติ นอกจากนี้ยังมีการสอนเชิงสื่อประดิษฐ์ปริศนาธรรม ซึ่งครูสาโรจน์ วงศรี ครูโรงเรียนบ้านกระดาน จังหวัดสุรินทร์ และเป็นศิษย์ติดตามรับใช้ใกล้ชิดของหลวงปู่สวงคนหนึ่ง ได้เล่าให้ผู้วิจัยฟังว่า ปริศนาธรรมที่จุดไฟ ปริศนาว่าวหมุนรอบทิศ ปริศนาธรรมมัดโอ่ง ปริศนาธรรมเนียงไมตรี ปริศนาธรรมขึ้นว่าว ปริศนาธรรมบันไดหกขั้น ปริศนาธรรมมัดสุ่ม และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงปริศนาลายมือหลวงปู่สวงด้วย แม้หลวงปู่สวงไม่ได้อธิบายความหมายไว้ แต่ปริศนาธรรมเหล่านั้นสามารถเทียบเคียงอุปมาหรืออธิบายเพื่อความหมายของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ซึ่งเป็นประโยชน์แก่การอธิบายชี้แจงเนื้อความให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง จากเรื่องเล่าประวัติหลวงปู่สวงข้างต้น จึงเห็นได้ว่าหลวงปู่สวงมีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส เป็นที่น่าเคารพศรัทธาของบุคคลทั้งหลาย ซึ่งชาวพุทธส่วนมากก็จะมีความนิยมศึกษาประวัติเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญา เช่นกรณีหลวงปู่สวงนี้ และนิยมเดินทางไปท่องเที่ยว เพื่อกราบไหว้ขอพร เพราะเชื่อว่าท่านสามารถดลบันดาลความปรารถนาตนได้สำเร็จได้ เมื่อวัดบ้านขยูงเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์หลวงปู่สวงในคราวที่หลวงปู่สวงท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้พักอาศัยณวัดบ้านขยูง มีเรื่องเล่าประวัติและร่องรอยหลักฐานความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์หลากหลายประการที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับใครที่อยากตามรอยหลวงปู่สวง ก็สามารถติดตามได้ณวัดบ้านขยูง ตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ